แซ่บบ่น้องคิดว่าตำบักหุ่งนี่
แซ่บ
แซ่บกินได้ตลอดบ่
กินได้ตลอด อันนี้เป็นอาหารหลักของข้อยเพราะว่าข้อยมัก
เออเป็นอาหารหลักของน้องน้องมักกินพี่น้องเอ้ยตำบักหุ่ง
ถ้าฝนตกแห้งๆนี่เฮ็ดกินได้อยู่บ่เสมอ
บ่ได้เลย
บ่ได้เลย ก็ว่าอยู่ทุกคนผูก
เป็นอะไร
เบิ่งเอาทางพี่ก็ได้
ปรับหมากยัง
สุด
ฮะ อืม ข้างนอก
อ่าตัวพี่น้องเอ้ย
เมนู เฮ้ย ปิ้งชิ้นแห้ง
มามาพี่น้องมาตำบักหุ่งปู
มากินน้ำ
สบายดีตอน บ่ายๆเด้อพี่น้องเอ้ย หลังจากที่ว่า ถามน้องๆเนี่ยเฮาก็สิหาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินพี่น้องเอ้ยบ่ฮู้ว่าเป็นเมนูหยังมื้อนี้เห็นแต่น้องเพิ่น แม่นมักกะทิน สบายดีบ่โกย ว่าคิดว่าไผซั่นดอก
สวัสดีเด้อ รอขึ้นบ่
รอขึ้นรอลง
เออ
โอ้แม่นมักกะทินพี่น้องเอ้ย ลมว่อยๆบรรยากาศ
หนาว
มากันยังซุ่มน้องเอิ้นนี่น้องซิว
ปลาไหลเทน
ปลาไหลอันทิน
แม่น
หรือว่าหมากกะทิน
ระวังเด้อ
พี่น้องเอ้ย
พอดีเลยฮะเฮ้ยเจ้า
กันถึกแล้วบ่รับผิดชอบเด้เนาะ
หมากแก่กันเฮาพิษใส่ตำบักหุ่งนี่คักเด้ เฮ็ดหยังแม่นหมากกะทินนี่
ที่ตำใส่มะฮุ่ง
เออตำใส่หมากหุ่งตำมะละกอ
ใช่หมกหุง เอาแล้ว
แม่นจะเอามาเลย
อ้าวหมากกะทินหลายๆพี่น้องคันว่าอยู่ในเมืองนี่เขาเจ้า อีหยังเขาว่าเขาเอาในมันน่ะนะมาโว้ย
อืม
เอาในมันน่ะก็ขาย
เออ
โอ้นี่คือสิเป็นเฮือนน้องเมออันนี้เนาะ
แม่น มาช่วงหนาวๆนี่ยังมีคนกอดด้วยเนาะ
<laughs>
เพราะอากาศหนาวเลยเด้
อากาศหนาวพี่น้องก็บ่ว่า บ่ฮู้น้องมาแต่ไส
เอามาแต่เฮือนค่อย
หน่วยใหญ่เนาะบ่ฮู้เพื่อนน้องเนาะ
แม่
หน่วยใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย กินเบิดบ่4คนนี่
บ่เบิดก็ต้องเบิด
บ่เบิดปรับใหม่ติ
บ่ไม่เด้
อืมบ่ปรับใหม่ก็ได้ขออยู่นี่เลย
อย่า บ่โกยพร้อมอยู่เพิ่นว่า
พร้อมอยู่
บ่ฮุงกับบ่ฮุงซุมน้องกันเนาะแม่นบ่อาฮุงบ่
แม่
อาฮุงเนาะ ทางไทยเพิ่นว่ามะละกอ นี่แหละพี่น้องเอ้ยอาหารพื้นบ้านเฮาส่วนหลายมาแต่ไร่แต่สวนก็บ่มีแนวกินก็ตำบักหุ่งแม่นบ่น้องซิว
แม่ แม่
แซ่บบ่น้องคิดว่าตำบักหุ่งนี่
แซ่บ
แซ่บ
แม่
กินได้ตลอดบ่
กินได้ตลอด อันนี้เป็นอาหารหลักของข้อยเพราะว่าข้อยมัก
เออเป็นอาหารหลักของน้องน้องมักกินพี่น้องเอ้ยตำบักหุ่ง ส่วนหลายไปไร่ไปสวนคันมีบักไร่อยู่บักหุ่งบักไร่อยู่สวน <laughs> กินแต่อันนี้นะพี่น้อง
แม่น
หน่อไม้หลายบ่บ้านชุมน้องนี่
หลายอยู่แต่มันอยู่ไกลโพด
แม่นเด้เนาะมันอยู่ <coughs> บ่ได้อยู่ใกล้ป่าพี่น้องบ้านเพิ่น ต้องระย่างประมาณหลักสองหลักพุ่นบ่จัก ก็ได้ส่วนหลายกินบักหุ่งพระเจ้าส่วนมัก น้อยบักใหญ่พี่น้องเอ้ย
มาเด้อแซ่บๆนำกัน
เมนูอาหารหลักพี่น้องอาหารแซ่บเพิ่นว่ากินตลอดก็ได้
เนี่ยเราก็เหยียบ
ไม่ใช่น้องเมอะ
มาในตลาด
แต่ตลาดไปซื้อหยัง
ซื้อปิ้งปลา ปลาแดก
ไปซื้อปลาแหลกซื้อปิ้ง สิมาเฮ็ดหยัง
โอ้โห
ตำบักหุ่ง อันนี้แกหมากกระทิน
เรือ 8,000 ก็ได้จังแก้ว
ใส่กับตำ
และแก้ว จังร้อย
เฮ้ยเพดังได้จังเป๊ปซี่ ถ้าหากว่าแบบมี FC ฝั่งไทยเพิ่นมาเยี่ยมยามมาลิ้นนำนี่สิเฮ็ดเมนูหยังให้เพิ่นกินบัดนี้ถ้าหากว่าเฮาบ่มีแนวกินให้เพิ่นน่ะบ่มีอาหารแซ่บๆให้เพิ่นน่ะ
เห็ดตำบักหุ่ง
ตำบักหุ่งนี่
นี่ตำบักหุ่ง
แม่
โอ้ตำบักหุ่งก็คือหากินง่ายที่สุดบ่
แม่น
ปลูกเอง
ปลูกเอง
ปลูกเองกินเอง
ปลูกเองกินเองบ่ได้ขาย
แม่
ช่วยกันเฮ็ดช่วยกันสร้างพุ่นน่ะ
แบบนี้เลยบ่โกย
ช่วยกันเฮ็ดพุ่นน่ะ
อยู่นี่นั่นบ่ได้สู่กินหน่อไม้ปานใดแม่นบ่เพราะว่ามันอยู่ไกลเนาะ
ขออนุญาต FC ก่อนได้เนาะขออนุญาตเรียบร้อยแล้วได้อันนี้เฮาจีบให้ FC เบิ่งหรือว่าคุยให้ FC เบิ่งเนาะ
ลองเบิ่งเนาะแบบลักษณะแบบ
อืม
เวลาจีบสาว
แม่น ลองเบิ่งลองเบิ่ง FC ก็อย่าว่าบ่ควรน่ะไปทางใดจีบสาวทางนั้น ถ้าว่าบ่ควรจีบสาวนะบัดนี้น่ะได้เมียแล้ว
ทางเทิงตำบักเพชรแต่พี่น้องกบกบกบอยู่ เออ เฮ็ดหยังหนู
ตักน้ำ
ตักน้ำล้างผัก
แม่
ห้องน้ำน้องบ่ได้บ่อนอาบน้ำซื่อๆนี่ บ่อนอาบน้ำซื่อๆพี่น้องเอ้ย อ้อมสังกะสีแล้วก็ เฮ็ดเป็นนานๆอยู่หั่นคิดว่าห้องน้ำบ่แม่น โถ่ <laughs> ลมบ่อยๆหนาวจ่อยๆพี่น้องเอ้ย
หลังจากที่ ขูดมะฮุ่งอยู่ตารางเฮือนแล้วก็ขึ้นมาตำอยู่ที่แล้ว
โต
โอ้เฮือนครัวไปแหละทุกคนเลย บ่คกก็ได้เนาะ
แต่สากน้อย
สากน้อยคกใหญ่บ่ตก10คนก็กินบ่เบิดดอกเต็มคกนี่นะ กินบ่เบิดแท้
ตำใส่โคกนี่แซ่บกว่าเฮาซาวเด้มันสิเข้ากัน
อืม
คันเฮาเอามื้อเช้านี่บ่จะคักมันเด้
นี่อยู่คกใหญ่นะ
บางเทื่อมันก็เค็มเอามื้อเช้านะ
มาเอ็ดออนซีซีมาเป็น
เราจะเฮ็ดช่วยกันพี่น้อง
เอาเมนูง่ายๆพี่น้องเอ้ยแต่กี้ว่าสิซื้อปลามาปิ้งเนาะ
เอ็น
แม่น
มันยากพี่น้องเพราะว่าบ่มีเตาถ่านบ่มีถ่านนะเพื่อสิดังฟืนดังไฟแหละ
เพื่อสิเป็นทานอีกเนาะ
แม่นเลยให้น้องเฮ็ดแบบเมนูง่ายๆไปซื้อปิ้งมาแล้วก็ตำบักหุ่ง
ช่วยกัน
มันยังได้ที่ชื่อมาในมื้อนี้เสมอ
อันนี้
ซื้อผัก บ่ได้เอาขึ้นมาที่น่ะ
หอยระวังนะ
เบิ่งบ่ไปเอาก่อน
หมอสีขากินนะ
เอาขึ้นแล้ว
ขึ้นเลย
กุญแจรถได้ให้ขึ้นหมด
ขึ้นแล้ว
ขึ้นได้
ลมใช้บทเลยสิ
มากันยังนี่นะ
มาก็เลย
หมากแรงๆนี่
ตัวนี้
แม่น
หมักเล่น
มังเล่นด้วยกันบ่
เนี่ย มาเถอะอังกฤษเนี่ย เล่นกีฬาเอ็นนี่
สองสาว
เลย
กำลังตำหมักคุง ซุมน้องส่วนหลายนี่กินปลาแดกอิหยังอยู่นี่เฮ็ดเองบ่
ปลาแดกซื้อ
ปลาแดกซื้อ
แม่น
คือบ่เฮ็ดกินเองซะมันบ่มีปลาบ่
บ่มีปลาขนาดจะกินยังบ่มี
เออ
น้ำเซได้ไกลบ่
บ่มีน้ำเซมีแต่อยู่บ้านน้องวิไลนั่นแหละ
บ่มีน้ำเซเนาะ มีแต่น้ำฝาย
แม่น
พี่น้องเอ้ย
หอมเลยเนาะ
ปลาแดกอันนี้ปลาแดกข้าวปรุงมาโดยเฉพาะ
แอมเฮ็ดแอม โอ้ดะ
เคยตำให้ผู้บ่าวกินอยู่บ่
อืมบ่เคย
บ่เคย
นะแม่นอยู่บ่
เห็นตำ เอง
มีแต่ตำกินเอง
อืม
นี่เป็นครั้งแรก ถือว่าโชคดีหลายที่เฮาได้ทุกคนเลยนะ
เทื่อทำอิฐที่ว่าน้องตำหุงให้ผู้บ่าวกินบ่
แม่
สู่ทีมงานพี่น้องเอ้ย
อย่าเฮ็ดให้มันเข้มเด้อ โอ้ชำนาญขนาดเนาะ คนทำมาหากินเนาะ
แต่เก่าเขาป่าเด้เพราะช่วงนี้บ่พายุมัน้ยังเข้าอยู่
โอ
ก็ยังสิได้ไปอยู่หาอยู่หากินพี่น้องเอ้ย FC เพิ่นก็ถามอยู่คือบ่เห็นเข้าป่าเดี๋ยวนี้ก็ยังสิไปอยู่พี่น้อง ให้มันวิดพายุให้วิดอันนี้ก่อน แล้วเวียกแล้วงานคักแน่
ช่วงนี้ให้เบิ่งผู้สาวก่อนเนาะ
แม่นๆ
เอามาคุงลงไปแล้ว ยังบ่ได้ชิมติ
ซิมแล้ว
ชิมแล้วเป็นจังได
เค็มเกลือ
ว้าย ว่าจะเฮ็ดเค็มแต่ก็ยังเค็มอยู่ ใส่ปลาแดกอีก
ปลาแดกบ่พอ
ปลาแดกบ่พอ บ่ถ้าเจ้าใส่ปลาแดกใส่หลายปานใดมันก็บ่พออยู่แล้ว เจ้าต้องใส่หัวใจลงไปนำ ใส่แล้วบ่หัวใจ
ใส่แล้ว
ปลา มันจางหรือมันเค็มน้องใส่ปลาแดกนี่
ใส่แล้วว่าซั่น
มันจาง
จางเนาะบ่พอปลาแดกแสดงว่า
ยันว่ามันเค็มแล้วใส่ปลาแดกลงไปอีกโอ้ย
อันนี้แม่นเฮือนครัวของน้องเมอเนาะ
แม่น
เพราะว่าถ้ามีโอกาสก็มื้อหน้าเราจึงสิไปเฮือนของน้องอันนั้นน้องซิวเนาะ
แม่น
เป็นตาแซ่บอยู่เด้อบักโกยคันเครื่องมันครบก็แซ่บได้
แซ่บ
ส่วนหลายซุมน้องตำอยู่ไร่อยู่สวนเนี่ยบ่ได้ใส่ได้ปลาแดกเนาะ
ใส่
ใส่กัน อย่าว่าใส่แต่เกลือ
กรอบเลย
ถ้าฝนตกแห้งๆนี่เฮ็ดกินได้อยู่บ่เสมอ
บ่ได้เลย
บ่ได้เลย ก็ว่าอยู่ทุกคน
เป็นได้ไหน
เบิ่งเอา
ปรับหมากยัง
มักสูน
ฮะ
เป็นอะไร
ปรับหมากศูนย์
ไม่ซิมอะไรตอนแต่
คือว่าตำเอง
คือว่าแนวนั้น
เนาะคือว่าปรับมักซูน บ่ให้คะแนน
เป็นแนวไหน
ตัวเองเลย
ซิมเบิ่งเลย
ให้บอกไก่จัดการดู
จางแนว
ลองมาก่อนพี่น้องเพิ่นว่าปรับบักศูนย์เฮาสิปรับหมากยัง
โอเค
ก็แซ่บอยู่
ได้อยู่ แต่ว่า
คือว่าอยากจางหน่อยหนึ่ง
ขาดอย่างหนึง
เกลือเนาะ
ใส่เกลือหน่อยหนึ่ง
บ่แม่นจางหัวใจครับ
เริ่มสิปรับหมักเก้าแล้วพี่น้องเอ้ยเขาปรับหมักซิบแล้ว
ตักใส่ถ้วยเนาะ
ใส่เกลือหน่อยหนึ่งแล้วจะใส่ร้ายเลย
โอเคบัดนี้
ปลาแดกมันนัวอยู่นัวนัวซ้ำปลาแดกคันนี้บ่
เอามาถึง
เบิดแล้วถึงโหยเอาบ่
ตะเบิ่งพ้น
ใส่เลยแล้วใส่โล
พ้น
เป็นยังหนูมื้อ
ผัก
อาหารพี่น้องเอ้ย มีเสียงปิ้งแล้วก็ ปิ้งปลาดุกกับผัก น้องไปซื้ออยู่ตลาดบ้างเลยนี่
แม่
เข้ามาสิดังไฟก็ว่าเลยระยะเนี้ยมันล่มๆเลยพี่น้องเอ้ยอยากซุก
มากทางจำเลย
จ้า
ไปเลยเอามา
ใส่แล้วห้วยแล้วพ่อว่าสำนันนะคือบ่ห้วยได้หลาย สิกลับเอาบ่
ไอ้เจาะอ๋อจะงานกันเลยเชียว เจาะเงี้ยเลย
ทุกคนเลยเนาะ
อันอุ้ยเนิม อ๋อไปกินดาวเดียวเอ๊ะงานกว่า
มาสาวซิวเอิ้นผู้บ่าวมากินนำแน่
มาเด้อมากินตำบักหุ่งน้ำกันเด้ออ้าย
มัน
น้องเมื่อเอิ้นแน่น้องเมื่อ
มาเด้อ
กินหยังเจ้าน่ะ
มักเล่น
มักเล่นว่าซั่นมัก
เขาบอกกินมักเล่นงาม
ผิวงามนะ
สมพอจังงามเนาะ
เอ้ยเอานอนนะปิจิตา
กินมื้อละโลละโลนี่งามโลดผิวน่ะผิวดี
คือ
คอยสิซื้อว่าซั่น โอ้พี่น้องไปเนาะเป็นตาแสบขนาดมากินน้ำกันเด้ออ้ายว่าซั่นเนาะ มามามา FC โอ้ย FC ทุกคนเนาะ มากินน้ำกันเด้อ FC ทุกคนทุกท่านเนาะ ว้า
เอ็ดตังงานเลยเอ็ดตังงานเลยเอ็ด
โอ้
ก็คิดว่าสิมีแต่ตำบักหุ่งเด้อทุกคนเลยเนาะก็
หลายอย่างเนาะบางคนเนาะ
ได้มี ปลายังปิ้ง ปลายังเกาะ
ปิ้งปลาดุก
ปลาดุกเออโอ้ยลืม
แม่ยังปลาดุกนะซุมน้องว่านะ
อากาศโกย
อากาหังโกย
อากา
หังโกย
หังโกย
หังโกยบ่
แม่น
แต่ว่าภาษาบ้านคอยว่าเสียสกัน
เสียสกันเออ
อากาหังโกยทางนี้ก็ได้เนาะ
มันอยากคล้ายๆเวียดได้ทางซุมเจ้าเลย
เวียดก็คือกัน
เออนั่นแหละว่ะสกันสกัน
กัน ทุกคนเลยเนาะตอนแรกว่าสิดังไฟเอาได้
บ่ซุมน้องส่วนหลายคันนุ่งสิ้นไปช่วงได้นุ่งสิ้นไปงานบ่ไปงานดองงานหยังบ่
เราบ่เคยนุ่งซิ
บ่เคยนุ่งสิ้น
แม่น
อืม
นี่จินได้
บ่น้องเมอส่วนหลายเขาไปงานบ่เขาจังนุ่งสิ้น
แม่น
ไปงานแต่งงานหยังผูกคอต่อแขนเนาะ
ไปงานแต่ง
แล้วมื้อใดสิฮอดงานแต่งจ้ะ
ถ้าว่า
ยังบ่มีคน ยังบ่มีคนมาจีบ
ถ้าเอาผัวไปนี่นุ่งได้บ่สิ้นนี่
ได้
โอ้ทรงนุ่งได้บ่
ก็จักแล้วคนเราเทิงบ่ฮู้ก็บ่ให้นุ่งเด้
เขาบ่ให้นุ่ง อ๋อช่วงไป
นุ่งได้แต่ว่าต้องเอาซิน มานุ่งข้างเทิงอีกเนาะ
คอยบ่ได้แล้วเอาผัวก็ต้องนุ่งทรงแล้ว
ว้า
อย่า แม่นเลย
เอาถ้ามีฮิตของเนี่ยเขาว่านุ่งบ่ได้
เออ แม่เฒ่าบ่ให้นุ่งแม่ย่าบ่ให้นุ่ง
นุ่งแล้วผิดฮีต
บ่ต้องเอาซะผัว
เฮ้ย
บ่มักแล้วผัวคนละเทิงเอาคนลาวซะคันมีคนลาว่
นั น
คันมีคนลาวก็เอาคนลาวเลย
หีดเขาหลายหนเนาะ ธรรมดานุ่งก็บ่เป็นหยังนะนุ่งส่ง
โอ้โห ทุกคน
ข้าวแรงบ่ข้าวกำบ่แม่นเนาะข้าวกำบ่
ข้าวกำ
แม่
แต่ว่า
เอ้ย
มัน แดงเนาะ
ไก่เห็นไก่เห็น
สีแดงเนาะ ทุกคนได้เนาะ ข้าวกำแต่ว่าเป็นสีแดงทุกคน
ซุมน้องตำบ่ได้สีนี่
เอามาโหยอีกก็ได้
ตำเอา
ตำเอา พี่น้องเอ้ย เพื่อสิได้สองติ๊บนี่ก็
กินรถเด้อบ่ต้องเกรงใจเขา
ล้นเติบเลย
นี่ซีนแห้ง
ยันว่าบ่มีข้าวมีอยู่
ปลาดุก
มีอยู่เนาะซ้ำกินเนาะ
ตำบักหุ่ง
จำกินมีอยู่ตอนหักแขกมีอยู่
ต้อนรับแขกรับคน มา
ถ้าเป็น FC ฝั่งไทยยังมากะตอนรับแบบนี้อยู่บ่ ตอนรับยังดี บ่มีแนวกินก็เอาหัวใจให้กิน
เอากิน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 
มาก่อนสิกินนะเอาไปใส่เลย โอ้ไปทาน
จะดอยเด้อจะได้โตะเลย
จะดอย จะดอยโต๊ะเด้อก็คือกินข้าวนำกันเด้อ
เออพี่น้องเอ้ย
ประมาณนี้แหละ เอามาทางนี้อีกสาวซิล
มาเด้อมากินข้าวนำกันเด้อ
เอิ้นไผ
เอิญผู้บ่าว
เอ้ย อ
พี่น้องเอ้ย
ยู่ไกลกันแน่ยับๆก็อีก ว่าสิให้คอยอยู่ทางกลางบ่
มามามาพี่น้องมากินข้าวกินน้ำน้ำกันสิ
แมนแมนแมน อาหารก็มีแต่แซ่บๆ คักเนาะ เมนู
ตัวพี่น้องเอ้ย
เฮ้ย ปิ้งชิ้นแห้ง
มามาพี่น้องมาตำบักหุ่งผู้
มากินน้ำกันพี่น้องเอ้ย แซ่บได้
เขาเป็นตำมาได้นี่พี่น้องเอ้ย มันสิหอมเวลาหนึ่งไก่อยากสุก
ข้าวใหม่บ่ มันก็ยังหอมเนาะ
บ่หอม
คนหอมกว่า
เออ
แซ่บทุกคนเนาะ
ลองซื้อใช่
ร้านอันนั้นข้าวเปียกซาเล่บ่
ชาวเลยไร
อืม
ผู้ปิ้งเป็นน้ำมันข้าวนะ จะโคตรกินนะข้าว ข้าวเดียวเบิร์ดคือ ไผนั่งอยู่คือบ่อัดกับเขานี่
เออโต ตำบักหุ่งนะเรียบร้อยแล้วเด้อ
อ้าวเบิดแล้วตำบักหุ่งน่ะ
เบิดแล้ว
ว่าถ้วยก็เสียบ่ถ้วย
กินทั้งถ้วยบ่
อืม
อิ่มแล้วบ่วันนี้
อิ่มแล้ว
อิ่มคัก นี่เนาะ น่าจะอิ่มคักแล้วทุกคนนะ
ชุบน้องเขากินข้าวบ่หลาย ย้านตุ้ยบ่
ก็บ่ได้ญาติ
บ่ได้ย้านแต่กินบ่หลายปานใด
อิ่มแล้ว
อืมคันอิ่มแล้วบ่อยากดอกเด้อบักเว้ย
อิ่มแล้ว อ่ะผมไม่ใช่
เออเอาไป
อ่ะโอเคอ่ะเอาไปเมียน
เมียนไว้บัดนี้
เรียบร้อยแล้วทุกคนเลยเนาะ นี่อ่ะ
สำหรับอาหาร
อาหารเที่ยงเนาะ
บ่ฮู้ว่าเป็นอาหารเที่ยงหรืออาหารบ่าย
อาแบงแม่นบ่
ไปหาแบงบางมุกเลย
ก็
อาแบงนะ
ประมาณที่เรากินนั่นแหละทุกคนเนาะที่ทายให้ทุกคนได้เบิ่ง เดี๋ยวชมน้ำกันนั่นแหละอาหารเที่ยงในมื้อนี้ตำบักหุ่งปิ้งปลาเนาะ แซ่บทุกคน
บ่คือน้องซิวว่าบ่เคยนุ่งสิ้นบ้านน้ำน้ำไม่ใช่
อาบน้ำนุ่งแต่แพ้
นุ่งแพ
แม่
เออแบบได้วะคือภาพบ่ออก ธรรมดาก็ต้องนุ่งสิ้นอาบ แพยังแพแบบเขาขายในตลาดนี่
บ่ มีห้องน้ำบ่
บ่มี
บ่มีไปอาบอยู่ไสซะ
อาบอยู่เฮือนนั่นแหละ
อ้าว
อ๋ออยู่ในอ่าง
แต่ว่ามีน้ำประปา
อืม
คิดว่าไปอาบน้ำห้วยน้ำหยังสะดอกบ่มี
เคยไปอาบ
มันอยู่ไกลเนาะ
แม่น
มีอยู่ห้วยซั่นแถวนี้มีบ่
มีสิ ไม่อยู่ ไปงานไป
อยู่ไสห้วยนะ
อยู่เทิงเฮือนคน
ส่วนหลายเจ้าผู้สาวแถวนี้ถ้าว่ามีการมีงานจั่งได้นุ่งสิ้นเนาะ เป็นเวลาผูกคอต่อแขนอยู่ไปงานดองงานแต่งพี่น้องเอ้ย
เวลางานดอกงานดองหยังก็เคยอยู่บ่นุ่งอยู่บ่
เคยอยู่เทื่อหนึงไปดองเทื่อหนึง
เทื่อนึง
สิ้นบ่หลุดติ
บ่
บอกว่าบ่เคยนุ่งแล้วนุ่งเทื่อเดียวนะมันรุดซ้ำอ่ะโก้ยเนาะ อย่าเด้อว่ะ
ชิวก็ได้เลย
ถือว่าแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย